ให้ลากใจหนุ่มน้อยที่ไหนแบกหอมทำโมนนานวลยิ่งนักนะผิวพระโสพลเนเยมาปะปนกับมารึงทีครั้นจะเข้าไปทามถอยเกรงหนุ่มน้อยจะหลบนานี้ว่ารูปองโสภานาตาโสพีหนุ่มน้อยคนนี้คงจะเรื่องนามจะเป็นเทวาเออนักเงกนักเก่งเกเงยเกงเกเงยนัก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 เนจะเป็นหนุ่มน้อยจะเป็นเทวาหรือว่ามนุษย์จะเป็นนาครุฑนาอะไรก็ตามจะเอาสอนลองยิงให้กลิ้งเข้ามามามันมาขวางความเนจำนงเรา ไอ้หนุ่มน้อยคนนี้นี่มันแปลกมาก ปกติแล้วไปแห่งหนตำบลใด เราก็ล่าสัตว์ได้ทุกวี่ทุกวันไป แต่ไม่เคยจะมีเลย ฝูงปะสกุณากาไก่จะเข้ามาใกล้ตัวเราแต่ทำไมไอ้คนนี้เนี่ย มันถึงมีเหล่าสกุณากาไก่มีฝูงนะมาเริ่มขี่มาล้อมหน้าล้อมหลังไม่ได้แล้วเราจะต้องติดย่ามอยู่แล้วเหรอสาธุนะ เออสาเทศเพราะทำไมคนอื่นเขาไม่คิดอย่างเราบ้างล่ะ <laughs> นะ เออนี่ก็เป็นน้ำจิตน้ำใจแหมคอตอนแรกคอแห้งแล้วพอใส่ย่ามปุ๊บคอชุ่มขึ้นมาทันทีเลยเนี่ย นะ เอาอย่างนี้ก็แล้วกันเราเนี่ยจะต้องยิงมันให้ทันที แล้วในที่สุดนะพระเจ้ากบิลยะก็เลยแผงสอนไปทางสุวรรณสามเหนี่ยวไกไปฟิ ว โดนสุวรรณสามเข้าเต็มแรงฝ่ายสุวรรณสามเป็นมนุษย์คนน้อยๆเป็นมนุษย์ตัวน้อยๆก็ล้มลงด้วยพิษสอน คิดเสร็จพลัน นะ จึงลั่นตอนใช้ ลูกศรเล่นไป เฉพาะที่ถูกเหมาะที่หมายในทันที หนอพระชินนสีแทบจะมองรังเดี๋ยวก่อนขอโทษทีลืมเอ่ยชื่อเจ้าภาพ คุณโยมสินีนาถนะเมื่อกี้มาเป็นเจ้าภาพเพิ่มด้วย นั่งอยู่ไหนไม่รู้เนี่ย โยมนี่นะ โยมสินีนาถแย้มนินเป็นเจ้าภาพเพิ่มกันที่สามเออสาธุนะเออวันนี้ก็ห่มผ้าห่มผ่อนมาจะสวยสดงดงามเนี่ยหลวงพ่อก็ลงไปที่จะได้คุยกัน ไหนเห็นหน้าเดี๋ยวดูหน้าหน่อยสิโยมโอ้นั่งอยู่ข้างหน้านี่เองสาธุนะโยมนะเจ้าภาพคนอื่นเขาก็มาติดย่ามแล้ว นะเอาจะนั่งนิ่งอยู่ก็ยังทนได้ก็ทนนะ <laughs> โอ้ยผิวพรรณวรรณะดีแล้วยังจะใจดีอีกนะเนี่ยนะ ใจยากเลยจ้าสาธุนะ ลูกสาวหรือไงเนี่ยโยมหรือว่าน้อง ลูกสาวเออนะนะทำสตางค์มาวันนี้ใส่ซองมาเท่าไหร่ที่หลังแนะนำนะโยมนะจะมาติดย่ามพระนี่อย่าใส่ซองมา เดี๋ยวต้องกลับไปลุ้นที่วัด เออ ใจไม่ดีนะแต่ว่าทำมาเท่าไหร่ก็แล้วแต่ก็ขอให้บุญตรงนี้ย้อนรอยถอยหลังไปที่ลูกสาวนะลูกนะให้เรียนเก่งๆลูกเออนะได้เกรดสี่มาทุกวิชาแม่ก็ปลื้มนะอ่ะเอาละ ถึงไหนแล้วล่ะ เนาะเออกี่โมงแล้วเนี่ย เมื่อกี้เห็นมีอะไรนะหมูมะนาวมะนาวด้วยน่าคงน่ากินจังเลยเนี่ยนะเออน่ากินนะเจ้าผงเจ้าภาพก็เผื่อๆไว้มั่ง ความเจ็บปวดเป็นยอดยิ่งสะกดใจนิ่ง แล้วลงนั่งนะปดหมอทารา ลงจากบ่าลงวาง พระองค์ก็ตั้งในขันตี แล้วเกียร์ซ้าย ว่าเอ็น ว่าเอ็นเอ็น เอ็นกาย ลงนอนบปวดพิษสอน สาบสวงสีเห็นจะไปไม่รอดตลอดวันนี้ นอพระมุนีก็นอนพระเนนตมาธิ สติตั้ง สู่ภวังค์ นิมิตเห็นอนุสติ ดำริเป็นนโมพระชิเนนเอื้อนพจจนา อัตตานันเจน อัตตานันเจคตาเนติ องค์พระ ดำริ ด้วยพระวาจา จะเป็นใครเนหรือใครหนา อย่าพึ่งฆ่า ฉันเสียเลยฉันมา อันความคิดเบาเนจึงเฉาโฉดอย่าพึ่งโกรธเนนะท่านเอ๋ยอย่าพึ่งยิงซ้ำกระหน่ำฉันเลย ตัว ฉันไม่เคยผูกเวรใครมา โยมต่อมไปไหนแล้วเนี่ย จะให้พระกรวดน้ำเออสวดสักทีหรือว่าให้ท่านลงก่อนก็ได้หรือว่า แหล่ไปเรื่อยๆเลยนะ นิมนต์ตามสบายเลยนะอาจจะมาต่อเลยนะ สุวรรณสามเอ๋ย เอ๋ย คนงามของ พ่อแม่ วันนี้ ตายแน่ แล้วนะพ่อนะ พ่อแม่ ทั้งสองท่านประคองเลี้ยงมา จะต้องขอลาเนหลวงข้างใน ตัวลูกมีจิต คิดเมตตาไม่รู้เลยว่าใคร มาทำฉัน ถ้าฉัน ถ้าสุวรรณสามตายลงคงจะ ลำบากว่าเงินใส่ปากก็จะไปเอาที่ไหน เขาว่าโยมใจดี ช่างมีน้ำใจ จะมีบ้างไหม ใครเมตตา สุวรรณสามเออ เออ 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 กบิน สุวรรณสามก็เลยเกินพจนาถขึ้นมาว่า ปกติแล้วในป่าดงพงไพร สิ่งที่จะมาทำร้ายทำลายตัวสุวรรณสามได้ เห็นก็จะมีเขาของโค จะมีเขี้ยวของเสือจะมีเล็บของราชสีห์ก็เท่านั้น แต่นี่ลูกธนู สงสัยจะต้องเป็นผู้ที่มีชีวิตอยู่แน่ สุวรรณสามตายลงเนื้อหนังก็กินไม่ได้ ร่างกายก็เอาไปทำประโยชน์อะไรไม่ได้แล้ว ก่อนที่สุวรรณสามจะตายลงก็ขอพบเห็นหน้าหน่อยเถอะว่าใครเป็นผู้พิฆาตฆ่าสุวรรณสาม ฝ่ายกบิลยักษ์ได้ยินดังนั้น ก็เลยเดินออกไปแล้วบอกว่าสุวรรณสามเอ้ย ไอเราเนี่ยชื่อว่ากบิลยักษ์เป็นพระราชาของเมืองนี้เป็นเจ้าที่เจ้าของแผ่นดินที่เธอเหยียบนี่แหละไอ้ปกติแล้วเราเนี่ยออกมาล่าสัตว์ทุกวันทุกวันไป เราก็ตั้งหน้าไม้เอาไว้แล้ว เองนั่นแหละเดินมาขวางหน้าไม้เราเองโทษข้าไม่ได้หรอกสมควรตายโง่โง่บ้าบ้าอย่างเองเซ่อๆอย่างเองเนี่ยสมควรตายแล้ว สุวรรณสามก็เลยบอกว่า ท่านอย่าตรัสอย่างนั้นเลยท่านเองก็เป็นพระราชา ปกติแล้วสุวรรณสามไปแห่งหนตำบลใด ก็จะมีเหล่าสัตว์ต่างๆเล็กน้อยใหญ่มาล้อมหน้าล้อมหลังสุวรรณสามไม่เคยทำให้สัตว์ตนใดตัวใดเคยตกใจวิ่งหนีเลยสักตนเดียวท่านอย่าได้กล่าวมุสาเลย ฝ่ายกบิลยักษ์ก็เลยถามว่าโอ้ เอาละสุวรรณสามเอ้ย ว่าก็ว่ากันเถอะนะเราอยากจะรู้เหลือเกิน ที่เรายิงเจ้าเนี่ยเพราะว่าคิดว่าเจ้าเป็นเทวดาหรือจะเป็นคนธรรพ์หรือจะเป็นพญาครุฑพญานาคแปลงกายามาอยากจะรู้นักว่าเธอมีมนตราอะไรไม่ได้คิดว่าจะให้เธอตายซะหรอก สุวรรณสามก็เลยบอกว่า ช่างมันเถอะพระองค์ท่าน ที่สุวรรณสามโดนลูกธนูเช่นนี้ให้คิดซะว่าเป็นกรรมเก่าแต่อดีตชาติของสุวรรณสามติดตัวมา ไอ้ความตายของคนเรานะมันไม่เท่าไหร่หรอก สุวรรณสามที่เดินไปแห่งหนตำบลใดแล้วมีหมู่สัตว์มฤคีเล็กน้อยใหญ่เดินติดตามไปเพราะว่าทุกวันตอนเช้าสุวรรณสามจะแผ่เมตตาออกจากกุฎีไปสู่อนันตจักรวาล และในยามค่ำก่อนที่สุวรรณสามจะบรรทมนอนหลับไป สุวรรณสามก็แผ่เมตตาให้สรรพสัตว์ทั้งหลายจากขอบเขตของจักรวาลเข้าสู่คันธกุฎี สุวรรณสามทำเช่นนี้อยู่เรื่อยๆการที่สุวรรณสามต้องตายในวันนี้เป็นกรรมเก่าของสุวรรณสาม สุวรรณสามตายไปไม่เสียดายชีวิตหรอกท่านเอ๋ย แต่สุวรรณสามกลับมาคิดถึงพ่อ กลับมาคิดถึงแม่ของสุวรรณสาม ถ้าเกิดสุวรรณสามตายไป ก็จะไม่มีใครแล้วที่จะมาคอยหาผลไม้ ที่จะมาคอยมีใครหาน้ำหาท่ามาให้พ่อกับแม่ บัดนี้สุวรรณสามทนพิษของบาดแผลไม่ไหวซะแล้วล่ะ สุวรรณสามถ้าจะต้องตายลงไปแล้ว พ่อกับแม่ก็คงจะเสียใจเป็นอันมากเพราะว่าไม่มีผู้ใครที่ผู้ใดที่ไหนเลย ที่เป็นพ่อคนที่เป็นแม่คน เมื่อเห็นลูกหายจากบ้านไปเพียงกึ่งวันชั่ววันก็ใจหายแล้ว แต่การจากลาของสุวรรณสามนั้นเป็นการจากลาที่ไปแล้วไปลับไม่กลับมา สุวรรณสามเสียอกเสียใจเป็นอย่างมากที่ไม่สามารถตอบแทนบุญคุณพ่อคุณ บุญคุณของแม่ได้ จนวันที่สุวรรณสามจะต้องเห็นท่านอยู่บนเชิงตะกอน สุวรรณสามก็คงจะทำหน้าที่ได้ดีที่สุดเพียงแต่เท่านี้ ฝ่ายกบิลยักษ์ได้ยินดังนั้นผู้เป็นพระราชามหากษัตริย์ ก็มาคิดขึ้นมาได้ว่า โอ้เรานี่มันบาปนะกรรมหนา ทำไมเนาะทำไมถึงมาพิฆาตฆ่ากับบุคคลที่ไม่สมควรจะไปทำร้ายเขา เขาเป็นคนที่มีความกตัญญูกตเวทิตาคุณทำไมเนาะเรา ไอ้บุญเก่าที่ทำให้เราได้เกิดมาเป็นพระราชามหากษัตริย์ก็เป็นบุญของเราอยู่แล้ว แต่สืบไปในภายหน้าโน้นหากมาเกิดอีกในชาติหน้าชั้นใด ก็คงที่จะเหลือเพียงแต่กายเปล่าๆคงจะเกิดมาพิกลพิการ ถ้าเกิดจะดีซ้ำยังร้ายก็คงจะต้องไปเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉานเพราะบุญไม่กรรมบุญไม่ทำแต่กรรมของเราดันมาแต่งมาฆ่าบุคคลที่ไม่สมควรฆ่าเช่นนี้ ไม่ได้ซะละ เอาละเราอยากที่จะไถ่ถอนความผิดครั้งนี้ซะเหลือเกินสุวรรณสามเอ้ย เอ็งมีหน้าที่อะไรบ้างบอกข้ามาเดี๋ยวเราพระราชาผู้นี้จะรับปากเองจะทำแทนเองซะทุกอย่างละ ฝ่ายสุวรรณสามเมื่อเห็นว่าตัวเองเนี่ยไม่รอดเป็นแน่แท้แล้วก็เลยบอกไปว่าตอนนี้สุวรรณสามมีพ่อแม่ที่จะต้องเลี้ยงดูอยู่ที่พระอาสมจะต้องคอยหาบน้ำหาบท่าจะต้องคอยหาผลาผลผลไม้เอาไปให้แม่ได้กินได้ฉันทุกวันไป แล้วสุวรรณสามก็สิ้นใจตายซะตรงนั้น ฝ่ายกบิลยักษ์จึงได้ทำท่าทีว่าเอาละเราจะไปดีหรือเราจะไม่ไปดีถ้าเกิดเราไม่ไปก็ไม่มีใครเขารู้หรอกว่าเราฆ่าไอ้สุวรรณสาม อืมตอนนี้มารเริ่มมาบังใจในคราครั้งนั้นเองนะนางเทพธิดาชื่อว่านางสุนทรี ผู้อยู่ดูแลรักษาสุวรรณสามตนหนึ่งในป่าแห่งนั้นก็เลยเข้ามาดลจิตดลใจและทำเสียงขึ้นมาว่า ฝ่ายเทพธิดา แปลงกายา มิให้เห็นได้ทำเสียงอุโคตโกรธใจหายกษัตริย์ใจร้าย มันต้องลงนรกว่าเฮยดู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 ทั้งหน้าไม่อายข้าลูกเขาตายยังมาวิตกเป็นเท้าพระยา ทำลามกเดียวตกนรกอเวจีชัยจะตายแต่ตัววันสามมันต้องตายตามถึงสองฤาษีด้วยท่านทั้ง ผู้คอยอยู่กูดีต้องสิ้นชีวีไปตามกันว่าผลไม้ ว่าผลไม้อยู่ในป่าใครเขาจะหา ไปให้ฉันเฝ้าแต่โศกจิตคิดถึงโลกนั้นนะไม่นานวันนี้ก็จะบรรลัยนี่แน่ท่านเท้า เฮ้ยกบินเลยยักษ์ จงล้างบาปหนักให้สิ้นไปหม้อน้ำอยู่นั่นท่านจงแบกไป ว่าหม้อน้ำอยู่นั่นท่านจงคันไล่ใส่บ่าแบกไปให้ถึงกูดีทำเหมือนประหนึ่งในพระสุวรรณสามพยายามบำรุงฤาษี ซ่อนเงื่อนไข ไว้ให้ดีกว่าชีวีนะท่านจะปลิดปลงวันนี้แหละนะครับงงนะครับงงนะครับนะครับนะครับงงเนวันนี้แหละนะเป็นสิ่งสำคัญนะจงเชื่อตัวฉันนะท่านนา โปรดจงรีบร่วมคันลา เอ่ยไปนาเถิดนา แต่อย่าเจรจา กล่าวพา เทียง ฝ่ายกบิลยักษ์ได้ยินดังนั้นแล้วก็คิดขึ้นมาได้ว่าอ๋อเอาละถ้าเกิดมีเทพมาดลใจซะอย่างนี้เราจะทำหน้าที่แทนสุวรรณสามแต่มีสิ่งหนึ่งที่เราจะไม่ทำนั่นก็คือจะไม่พูดกับพ่อแม่นะจะไม่พูดกับนางปาริกากับนางพาทุกูลอ่ะนายทุกูลผู้เป็นพราหมณ์ เพราะว่าถ้าเกิดพูดไปแล้วเขาจะรู้ได้ ฝ่ายกบิลยักษ์ก็เลยแบกหม้อน้ำเทินบ่าเทินไหล่ไป เมื่อเดินไปถึงแล้วฝ่ายทุกูลได้ยิน ฝ่ายทุกูลบิดาผู้เป็นพ่อ ได้ยินเสียงเดินก็ผิดประหลาดจึงกล่าวขึ้นมาได้ว่านั่นนะไม่ใช่เสียงเดินของสุวรรณสามหรอกนะเป็นเสียงเดินของคนอื่นเพราะว่าสุวรรณสามเป็นผู้ที่มีฝีเท้าเบาคนที่มีศีลมีธรรมจะเดินค่อยๆไม่เดินกระทืบเท้าอย่างท่านหรอกท่านบอกมาเถอะว่าท่านเป็นใครแม้ดวงตาของเราจะไม่เห็นแล้วแต่เราก็พอรู้ได้ว่าคนที่เดินมานี่ไม่ใช่ลูกของเรา เนี่ย ฝ่ายกบิลยักษ์ตกอกตกใจเนี่ย พระฤาษี เหตุเห็นผิดที่ท่า จึงถามไปว่า อืมนั่นใครนะ อืมกบินเลยยักษ์ระนกตกใจนั้นจึงตอบไป ตามความจริงฉันเดินอยู่นั่งริมหาดทรายเห็นพอสามเดินไป งามเริดปริงไม่รู้จักกันฉันก็เลยยิงพอสามก็กลิ้งอยู่บนหาดทรายอยากกินแดงนะงกนะงกนะนะนะเด็กเนอยากกินแดงเนพระเจ้าพระคุณนะพอสามตินบุญตินชีพตักไตอยู่ใน อันผลละไม้เนที่ในป่านี้ผมเจอหามาถวายแทนเจ้าสามลูกชายที่สิ้นชีวิตนะมีกิจสิ่งใดนะจงใช้ตัวข้าเหมือนเช่นบุตราของสองฤาษีเน ฤาษีได้ฟังก็นั่งโศกีแล้วพาทีนั่งขึ้นทำใน วันนี้ละน้อ พระเจ้าพระคุณ พอสามมันสิ้นบุญแล้วเหรอมันอยู่ตรงไหนแล้ว นางปาริกาก็ร้องห่มร้องไห้แล้วก็โทษว่ากบิลยักษ์เนี่ยเป็นฆาตกรใจร้ายเป็นกษัตริย์ใจทมิฬ ฝ่ายทุกูลผู้เป็นสามีจึงหันมาบอกกับนางปาริกาว่าปาริกาเอ้ยบัดนี้เนี่ยพ่อสุวรรณสามแกก็ตายไปแล้ว คิดซะว่าเป็นกรรมของเขาเถอะอย่าไปว่าท่านเลย ท่านพระราชากบิลยักษ์เนี่ยท่านก็รับผิดของท่านแล้วแต่ท่านพระราชาเอ้ย พอสามทินบุญแล้วเลอ อยู่ที่ไหนท่านจงรีบพา สองข้าไป นำโดยเร็วไว เนยชาทีกบิลยักษ์ได้ฟังว่าจะหยิบไม่เท้ามาจุงสองฤาษีไม่ทันนะเทศจบถึงศพพอดีนี่ไม่ทันนะเทศจบก็ถึงศพพอดีเจ้าภาพใจดี จะขอแบ่งสักใบ จะว่าไปนานนะงงนะงงนะงนะงงงงงงงนะ จะว่าไปนานเงินใส่พ นเพื่อทำการบังสุกุล นะ เพราะว่าฉันเองก็เป็นพระเนาะเงินทองก็ไม่ค่อยจะมีอยู่ จะไปนิมนต์พระมาสวดมาติกาบังสุกุลก็ไม่มีสตังค์ไปให้เขา ก็อยากจะรบกวนโยมที่นี่แหละจะมีใครไหม อุ้ยสาธุนะแม่นะ รวมๆกันเป็นเจ้าภาพกันหน่อย อ่า เอาสาธุนะแม่นะ ร้อยเดียวก็นิมนต์พระมาองค์เดียวแล้วสิ เอามาอีกแล้วสาธุ อ้าวเออคราวนี้พระเริ่มจะได้สององค์แล้วนะ อ้าวสามองค์แล้ว โบราณเขาถือนิมนต์พระมาบังสุกุลนะมันต้องเยอะหน่อย สี่องค์พอเลยสี่มุมโลงแล้ว แล้วจะไม่มีใครเป็นเจ้าภาพผ้าไตรมหาบังสุกุลเลย เออโยมที่นี่เขาก็ใจดีเอาเอาให้ลูกมาติดมาพาไอ้หนูมาติดลูกพาน้องมาติดด้วยเออพามาด้วยเออจะได้เรียนเก่งๆกันทั้งคู่ลูกเออเอามากับพี่สิลูกเอาไว้หน่อย ผ้าไตรได้แล้วนะเอาที่เหลือก็ ค่ายานพาหนะ โอ้ยสาธุนะแม่นะ สองฤาษีมีอภิ นิหารอธิษฐานดู ยัง ยังไม่เต็มเนาะ ขยับขยับเดี๋ยวมันจะลงไปข้างล่าง ได้ไหมเนี่ยนะเอาพอได้อยู่นะแม่นะสาธุจ้ะแม่จ้านะทำมาก็ไม่ได้ไปไหนหรอกนะเป็นค่าเทอมหมดแล้ว สาธุแต่ตอนนี้เรียนอยู่ด้วยนะโยมโยมพี่เอื้อยรู้นะตอนนี้เรียนอยู่ที่วัดพระรูปเรียนปริญญาตรีอยู่นะค่าเทอม สี่พัน กว่าบาทนะก็อาศัยมาเอาที่นี่แล้ว สองฤาษีมีอภิ นิหารอธิษฐานด้วยใจบุญนางสุนทรี ผู้มีพระคุณนางท่านกันกะคำจุนนะด้วยเจือจานทองอินนะอยู่คู่ดินฟ้า เสด็จลงมา จากวิมานมาช่วยรูปสวยด้วยใจสงสารเพื่อสร้างโพธิญาณบารมีพระโพธิสัตว์นะจึงฟื้นกายลูกสอนเคลื่อนคลาย จากกาย กบินและยักษ์ก็เห็นพระสามฟื้นได้แบกน้ำไปนั่งตักวารีดีอกดีใจก็อาบให้ทันทีรูปร่างกายพระวรกาย ทรงสำราญสรวนออกลาเป็นบุญวาสนาของพ่อชมชายเป็นพี่กับน้องปองเป็นสหายไมตรีนั้นหมาย จงไว้ชีวาสิบชา ชาดกแสดงนะครับงกนะครับงกนะครับนะครับงกนะครับเนชาดกแสดงนะแจกเนื้อความนะตุบันนะสาม คือพุทธ คือพุทธองค์กบินและยักษ์ ศักดิ์เสริมทรงกุศลดำรงเป็นอานนท์ อนุชาเดี๋ยวนี้นิพพานนะสำราญกมลนะหนีมารพ้นนะหมดสิ้นนา เราท่านนะทั้งหลายหญิงชายทั่วหน้า จงตัดราคาเสียทั้งนั้นนะเมื่อเราสิ้นใจ ไว้ชีวัน เฮ้ย ว่าชาติใหม่นั้น จะได้ไปสู่ วิมานนาง เออ นั้น นะ แล้ว สุวรรณสามเมื่อกำเนิดเกิดใหม่ก็ได้เป็นองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ฝ่ายกบิลยักษ์กำเนิดเกิดมาแล้วก็ได้เป็นพระอานนท์พระอนุชาแล้วก็เป็นพุทธอุปถาและก็เทวดาทั้งหมดในชาตินั้นก็มาบังเกิดรวมกันในชาตินี้ได้บรรลุนะธรรมะของพระองค์สัมมาสัมพุทธเจ้าได้บรรลุเป็นพระอรหันต์กันทั้งหมดทั้งสิ้นโยมที่มาสดับรับฟังกันในวันนี้ก็ขอให้เป็นบุญเป็นบารมีขอบุญบารมีที่โยมได้ทำแล้วในบัดนี้จงปรากฏเกิดเป็นพลานิสงส์แห่งความสุขและความสำเร็จเป็นสิริมงคลมาสู่ทุกท่วงทำนองของชีวิตจงเป็นผู้ที่อยู่ให้มีชัยไปให้มีโชคในที่ทุกสถานในการทุกเมื่อคิดหวังสิ่งหนึ่งประการใดที่เต็มไปโดยชอบประกอบไปโดยธรรมก็ขอให้เป็นไปตามคิดคิดถึงเงินให้ได้เงินมากองคิดถึงทองให้ได้ทองมาตั้งทุกคนทุกท่านเลยเอาล่ะก่อนจะไปใกล้จะกลับเนาะเดี๋ยวอาตมาภาพก็แหล่ให้พรจบ สักนิดหนึ่งนะ เป็นพรที่ไปที่ไหนที่ไหนในโยมเขาขอไว้ ว่าอย่าเปลี่ยน